สวัสดีครับ ช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่10นะครับ เป็นเหรียญ1บาทธรรมดาของรัชกาลที่10ของเรานะครับ ที่มีราคานะครับ มีราคาที่นักสะสมซื้อกันนะครับ ตั้งแต่600ถึง 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยงามครับ ความสวยงามแตกต่างกันนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ นี่ผมก็จะเขียน ไอ้ซ้ายมือเรานะครับ ที่ว่ามีราคานะครับ ขวามือเราก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ดูนี่มีสังเกตนะครับ ก็ พลิกครับด้านก้อยนะครับก็จะเป็นพระเศียรตรงกับไอ อักษรภปรนะครับ อักษรประจำตัวของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับ ก็จะเป็น นะครับ มันก็ตรงกันนะครับ หันด้านหัวไปทางเดียวกันครับ ก็นะครับ พลิกซ้ายพลิกหัวก็ หันไปข้างบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขวามือนะครับขวามือของเรานะครับ ก็ พลิกไปนะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็ ตาพบลนะครับ ตา สัญลักษณ์นะครับ ก็ด้านก้อยนะครับ ก็จะหันหัวลงด้านล่างนะครับ ก็ซึ่งมีราคา1บาทนะครับ มันมีราคา1บาทนะครับ เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ก็ใช้จ่ายซื้อมีมูลค่า1บาทครับ <coughs> เป็นเหรียญหาง่ายครับ ก็ ไม่มีมูลค่าไม่มีราคา มีราคา1บาทนะครับเขาไม่ซื้อกันนะครับ ก็ถ้าใครมีเหรียญแบบทางฝั่งซ้ายมือนะครับหันหน้าใส่จอยฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ ก็ใครมีสังเกตดีๆนะครับ ก่อนที่จะใช้นะครับ เผื่อได้ตังค์นะครับ ราคาตั้งแต่500ถึง 1,000 บาทนะครับ แล้วแต่ความสวยความงามนะครับ ก็สังเกตดูดีๆนะครับ หันหัวไปทางเดียวกันนะครับ หัวก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ พระเศียรตรงครับ ก็มีใครมีก็ แอดไลน์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมก็จะทิ้งไลน์ ID ผมไว้ใต้คลิปนะครับ ใครมีก็ หามาขายกันนะครับ หามาขายหรือว่าใครมีที่ขายตามเพจ Facebook ตาม Facebook ที่เขารับซื้อร้านของเก่าร้านอะไรครับ ก็หามาขายกันนะครับ ก็ เป็นเหรียญหายากนะครับ เหรียญฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยครับ ก็สังเกตดีๆนะครับ ก็พลิกเทียบกัน2วิดีโออยู่ข้างๆกันนะครับ ก็ดูให้ออกครับ แตกต่างกันมากครับ สังเกตนิดนึงครับ ผมจะทิ้งไลน์ ID ของผมนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ใครมีก็หามาขายกันนะครับ สำหรับคลิป ก็ชมกันชัดๆอีกรอบนะครับ ก็ สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่10นะครับเป็นเหรียญ1บาทธรรมดาของรัชกาลที่10ของเรานะครับที่มีราคานะครับมีราคาที่นักสะสมซื้อกันนะครับตั้งแต่600ถึง 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วแต่สภาพความสวยงามครับความสวยงามแตกต่างกันนะครับ ก็สังเกตดูนะครับนี่ผมก็จะเขียน ไอ้ซ้ายมือเรานะครับที่ว่ามีราคานะครับ ขวามือเราก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ดูนี่มีสังเกตนะครับก็ พลิกครับด้านก้อยนะครับก็จะเป็นพระเศียรตรงกับไอ อักษรภปรนะครับอักษรประจำตัวของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับ ก็จะเป็น นะครับ มันก็ตรงกันนะครับ หันด้านหัวไปทางเดียวกันครับก็นะครับ พลิกซ้ายพลิกหัวก็ หันไปข้างบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขวามือนะครับขวามือของเรานะครับก็ พลิกไปนะครับก็เห็นไหมครับก็ ตาพบลนะครับตา สัญลักษณ์นะครับก็ด้านก้อยนะครับก็จะหันหัวลงด้านล่างนะครับก็ซึ่งมีราคา1บาทนะครับ มันมีราคา1บาทนะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับก็ใช้จ่ายซื้อมีมูลค่า1บาทครับ <coughs> เป็นเหรียญหาง่ายครับก็ ไม่มีมูลค่าไม่มีราคา มีราคา1บาทนะครับเขาไม่ซื้อกันนะครับก็ถ้าใครมีเหรียญแบบทางฝั่งซ้ายมือนะครับหันหน้าใส่จอฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมก็รับซื้ออยู่นะครับก็ใครมีสังเกตดีๆนะครับก่อนที่จะใช้นะครับเผื่อได้ตังค์นะครับ ราคาตั้งแต่500ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วแต่ความสวยความงามนะครับ ก็สังเกตดูดีๆนะครับหันหัวไปทางเดียวกันนะครับหัวก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ พระเศียรตรงครับ ก็มีใครมีก็ แอดไลน์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมก็จะทิ้งไลน์ ID ผมไว้ใต้คลิปนะครับใครมีก็ หามาขายกันนะครับหามาขายหรือว่าใครมีที่ขายตามเพจ Facebook ตาม Facebook ที่เขารับซื้อร้านของเก่าร้านอะไรครับก็หามาขายกันนะครับก็ เป็นเหรียญหายากนะครับเหรียญฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยครับก็สังเกตดีๆนะครับก็พลิกเทียบกัน2วิดีโออยู่ข้างๆกันนะครับ ก็ดูให้ออกครับแตกต่างกันมากครับ สังเกตนิดนึงครับ ผมจะทิ้งไลน์ ID ของผมนะครับไว้ใต้คลิปนะครับก็ ใครมีก็หามาขายกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือใครมีเอามาขายก็เอามาขายนะครับสวัสดีครับ